สบายดีสบายดีมือนี้ทีมงานเฮียเขาวรถตู้คนส่งไทยแล้วเนาะก,ก็ได้มาหับพี่น้องเนาะทางบ้านใหม่มักแซ้เนาะเมืองสุกุมะฮแข้งจะประสักเนาะพี่น้องเนาะฮาพอดบ้านจัดสง่งทังทีทำงานเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานไปเลยเนาะแม่เนาะหาเงินหาครับเนาะขอบใจเด้อโดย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 มาฮะมา